อยากมีความสุขไหม นี่เป็นคำถามเริ่มต้นนะคะ ของการเรียนรู้ในคลิปนี้ และเป็นคลิปที่สำคัญมาก แค่ 10 นาทีนี้ต่อจากนี้ไป ท่านผู้ฟังจะได้เรียนรู้เลยค่ะว่า อะไรที่ทำให้กระเทยสวยๆอย่างหนูเนี่ยมีความสุขในการทำงาน อะไรที่ทำให้ชีวิตของหนูเนี่ยรื่นรมมาก แม้ว่าการเดินทางทั่วประเทศไทยจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน แต่ทำไมหนูยังมีความสุขอยู่ และที่สำคัญในฐานะของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ไปเวลาที่เขาอ่านประวัติวิทยากร หนูก็จะมีความภาคภูมิใจมากๆกับการที่เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันในช่วงเวลา 10 นาทีต่อจากนี้ และอยากให้ทุกท่านฝึกที่จะตั้งใจฟังคิดตามนะคะ สิ่งใดที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง คำถามว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนปรารถนาความสุข ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะเจอแต่ความทุกข์ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจก็คือ มนุษย์เราอะเกิดมาก็ทุกข์แล้วนะคะ <laughs> มีใครบ้างที่เกิดมาแล้วไม่ร้องไห้ ถ้าเราร้องไห้ให้กับความตาย เราอาจจะต้องร้องไห้ให้กับการเกิดด้วยเช่นกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้กระเทยสวยๆอย่างหนูเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกความสุขกับความทุกข์ได้ เริ่มต้นจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะคะ ซึ่งหนูก็ไม่สามารถจะอ้างอิงได้จากที่ไหน <laughs> เพราะว่าเกิดจากประสบการณ์สั่งสมที่ได้เก็บรวบรวมมาจากการทำงานทั้งในมหาวิทยาลัย จากการทำงานประจำและปัจจุบันนี้จากการทำงานอิสระ มีวงกลมอยู่ 3 วงที่หนูอยากจะแบ่งปัน แล้วก็ให้บุคลากรทุกท่านนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกัน วงที่1เนี่ยเรียกว่าตัวเองค่ะ วงที่ 2 เรียกว่าความสัมพันธ์ และวงที่ 3 เรียกว่ากระบวนงาน เดี๋ยวหนูจะอธิบายไปค่อยๆ ช้าๆ ชัดๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะคะ วงที่1เนี่ยคือตัวเองค่ะ สิ่งที่ตัวเราเองควรจะต้องพัฒนาได้มากที่สุด แล้วก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเรียนรู้ เป็นจุดสำคัญของการที่เราจะมีความทุกข์น้อยลง มีความสุขมากขึ้น นั่นก็คือการที่เรารู้จักตัวของเราเอง ในเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาตัวเองเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ 1 คือ self เราต้องรู้ตัวตนของเราค่ะ เราเป็นลูกใคร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร มีความชอบอะไร มีผิวเป็นยังไง ซึ่ง self เนี่ยหรือว่าตัวตนก็เป็นบุคลิกลักษณะทั่วไป 2 ค่ะ คือเราต้อง self identification หรือเราต้องสามารถบ่งชี้ได้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เป็นคน ชอบเที่ยว เป็นคนชอบทำงานอยู่กับที่ เป็นคนชอบทำงานอยู่กับเครื่องจักร หรือว่าเป็นคนชอบทำงานอยู่กับผู้คน เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 นี่แหละที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทุกวันนี้เรามีความทุกข์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาที่เรียนในมหาวิทยาลัย ก็ไม่สามารถที่จะเจอ self identification หรือไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมาเรียนเพื่ออะไร ข้อที่ 3 หลังจากที่เรารู้แล้วเราบ่งชี้แล้วว่าเราเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ self awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเองค่ะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าสุปตพีเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก self identification คือเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว พอฉะนั้นข้อที่ 3 เวลาที่เราเจออะไรก็ตามแต่ที่โกรธง่าย เราก็จะรู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวเราก็หายเร็ว แต่ว่าสิ่งที่มันท้าทายมากกว่านั้นก็คือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราโกรธง่าย หลังจากนั้นเราจึงจะมาตระหนักรู้ได้ว่า เมื่อเราเจอเหตุการณ์ เราเจอคนแบบนี้ เราจะมีความโกรธง่าย และนำไปสู่ข้อที่ 4 คือ self regulation ข้อนี้ยากที่สุดแล้วค่ะ คือการควบคุมตัวเอง เรารู้ว่าแอลกอฮอล์ไม่ดี แต่เราก็พบว่าเราก็ยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ เรารู้ว่าการขับรถเร็วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่เราก็ยังขับอยู่ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งของการที่เราจะรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองก็คือ self regulation การควบคุมตนเอง และข้อที่ 5 สุดท้ายค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราต้องมาศึกษาทั้งทางโลกและสิกขาทั้งทางธรรม มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา เพื่อกำกับสัญชาตญาณ สร้างปัญญาญาณ เพื่อให้เกิดปรีชาญาณ นั่นก็คือ self development หรือการที่เราจะพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นในวงที่1เนี่ยนะคะ หัวใจสำคัญของการเรียนรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเราได้นะคะก็นอกจาก 5 ข้อนี้แล้ว เพื่อนำไปสู่อะไรคะ leadership เราจำเป็นจะต้องเป็นผู้นำในตัวเองค่ะ ปัจจุบันนี้ leadership ถูกสอนในองค์กรต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ leadership เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีเป็นของตัวเราเอง เพราะชีวิตของเราไม่มีใครมานำค่ะ กระเทยบอกเลย <laughs> เรานี่แหละนำตัวเองนะคะ วงที่ 2 ค่ะ วงนี้เรียกว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์อยู่กับผู้คนหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับสามีภรรยา ความสัมพันธ์กับลูก ความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชา ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์ ความสัมพันธ์กับภิกษุ หรือว่านักบวชที่เราเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีและคนนั้นต้องมีเหมือนเรานั่นก็คือกัลยาณมิตร หรือความเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นั้นเต็มไปด้วยกัลยาณมิตร คือความปรารถนาดีต่อกันน่ารักน่าเคารพนับถือ สามารถอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจได้ง่ายๆ เพื่อนดีๆแบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้เราเกิดปัญญาและชีวิตของเราก็ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น วงที่ 3 ค่ะ เรียกว่ากระบวนงานหรือว่า process กระบวนงานเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็น PDCA เป็น KM เป็นเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนหรือเทคนิคการสอนอะไรต่างๆ มากมายที่มหาวิทยาลัยเนี่ยพยายามที่จะให้เราพัฒนาในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งกระบวนงานเนี่ยเราก็พูดง่ายๆ คือวิ่งตามโลก อย่างทุกวันนี้เนี่ยหนูไปสอนที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะ หนูก็ไปถามคนจังหวัดน่านว่าจังหวัดน่านมีการบริการแบบญี่ปุ่นไหม ทำไมเราถึงศึกษากระบวนการบริการแบบญี่ปุ่น ที่เรียกว่าอิจิโออิจิเอะหรือว่า1ครั้ง1พบพานทำไมเขาซาบซึ้งใจกับการที่ดูแลคนที่มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นในกระบวนงานเนี่ยพูดง่ายๆ คือเราวิ่งตามโลก ถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับหนังสือที่เราอ่าน มันก็แปรเปลี่ยนไปทุกปีทุกปีคำถามต่อไปคือแล้ว3วงนี้จะทำงานอย่างสัมพันธ์กันนะคะ ในวงที่ 1 ไปถึงวงที่ 2 วงที่ 1 คือตัวเอง ไปจนถึงวงที่ 2 ก็คือความสัมพันธ์ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและมันเป็นการเชื่อมร้อยระหว่าง 2 วงนี้ด้วยกัน มันคือความสุขและคือความทุกข์ ทุกวันนี้เราไม่ได้เบื่องานนะคะ แต่เราเบื่อเพื่อนร่วมงาน ประโยคนี้หรือวาทกรรมนี้ค่ะ มาจากหลักแนวคิดนี้แหละ เพราะจริงๆแล้วงานเนี่ยเราไม่ได้เบื่อนะ แต่เราเบื่อเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับตัวเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นจุดเชื่อมตรงกลางที่เป็นตัวบ่งชี้ได้เลยว่าเราจะมีความสุขหรือว่าเรามีความทุกข์ 1. อย่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน เพราะใน 1 สัปดาห์เราจะอยู่กับเขา 5 วัน เป็นเวลา 8 ชั่วโมง 2. อย่าทะเลาะกับครอบครัว พ่อแม่ลูกนะคะ หรือแม้กระทั่งคนข้างบ้าน และ 3. อย่าทะเลาะกับตัวเอง นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 3 ส่วนนี้นับว่าเป็นส่วนสำคัญระหว่างตัวเรากับความสัมพันธ์ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเรากับความสัมพันธ์มีปัญหา แน่นอนว่าผลลัพธ์มันจะเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถดำรงความสัมพันธ์ในความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีระหว่างกันได้ มันก็จะทำให้เรามีความสุข เห็นไหมคะ จุดเฉลยอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวเรากับความสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์กับกระบวนงาน Key Success Factor หรือว่าคำสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขได้เนี่ย มันคือการมีส่วนร่วมค่ะ ถ้าหากว่าเราได้ทำงานกับผู้บริหารหรือองค์กรที่เปิดโอกาสให้เรามีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ แน่นอนว่าเราก็มีความสุขกับงานนั้น เราได้เป็นส่วนหนึ่งของความคิดนั้น ในขณะที่กระบวนงานมาถึงตัวเราเนี่ยนะคะ ตรงนี้มี2คำก็คือเปิดความคิดแล้วก็เปิดใจค่ะ เวลาที่มหาวิทยาลัยมีนโยบายหรือว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้เรา ถ้าเราไม่เข้าไปเรียนรู้เนี่ย เราไม่เปิดความคิด เราไม่เปิดใจ เราก็จะพบว่าเรายังติดอยู่ใน comfort zone ที่เราไม่สามารถก้าวไปสู่ fear zone ได้ และแน่นอนว่า เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองไปอยู่ learning zone จนถึงขั้นไปสู่ growth zone ได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามาช่วยงานมหาวิทยาลัย การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่มหาวิทยาลัยกำลังพัฒนาอยู่ หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ใช่ไหมคะ Long Life Learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการเรียนการสอนที่อาจารย์อาจจะต้องมาทำแบบกระเทยนี่แหละค่ะ อัดเป็นคลิป เป็นคลิป เป็นคลิป แล้วก็ทำเป็นแพลตฟอร์มสอนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพราะฉะนั้นโลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าเรายังยืนอยู่เฉยๆอยู่กับที่โลกจะเปลี่ยนเราเอง คราวนี้ค่ะ ลองดูนะคะ โมเดลตัวนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราเอาเส้นมาแบ่ง เราให้กระบวนงานอยู่ข้างบน ตนเองอยู่ข้างล่าง และความสัมพันธ์อยู่ด้านล่าง เราเอาเส้นกึ่งกลางมาแบ่ง เราจะพบได้ว่ามันจะมี2ส่วนด้วยกัน คือส่วนบนและส่วนล่าง ส่วนบนเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาในที่เกี่ยวข้องกับกระบวนงาน มันคือ hard skill ค่ะ มันเป็นทักษะความสามารถ เป็นความรู้ เป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องฝึกทำ ส่วนด้านล่างมี2ข้อก็คือตัวเรากับความสัมพันธ์ มันคือ soft skill ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเมตตากัน ความกรุณากัน ความปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งตรงนี้ในจริยธรรมของมหาวิทยาลัยของเรา ก็มีการกำกับเอาไว้เพื่อที่จะให้เราพัฒนาตัวเรา เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่าเราทุกวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะความรู้แบบวิชาการ ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้เป็นจิตของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้ 3 วงนี้สามารถเอาลองไปใช้ดูได้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อกระเทยค่ะ เอาไปใช้แล้วก็มาทบทวนมาแบ่งปันกันในคณะในมหาวิทยาลัยของเรา ทั้งหมดนี้เป็นเคล็ดลับที่กระเทยใช้ในทุกวันนี้ค่ะ ใครชิงใครชังช่างเถิด ใครชูใครเชิดช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ